คุณครูระเบียบจันทรัง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำพอง เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 40/1 หมู่ 1 บ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
มือใครที่คอุยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
ประวัติการศึกษา พ ทธศักราช 2530 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
สาขาการพัฒนาชุมชน จากวิทยาลัยครูอุดรธานี
แต่ง
พุทธศักราช 2532 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการพัฒนาชุมชน
โดย ไม่หวังสิ่งใด
จากวิทยาลัยครูอุดรธานี
ตอบแท น
พุทธศักราช 2533 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต
เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
สาขาบัณฑิตอาสาพัฒนาชนบท
ก็ม
จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม
พุทธศักราช 2556 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจ
ประวัติการรับราชการ
เรี่ยวแรง
พุทธศักราช 2534 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านกุดนาแก้ว สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2538 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนบ้านคำแคนคำเจริญ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2541 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนบ้านกุดกว้าง สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนน้ำพอง สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำพอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทาน พุทธศักราช 2544 ได้รับชั้นตรีตาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช 2548 ได้รับชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย
ดาวดวงที่สุขใส
พุทธศักราช 2552 ได้รับชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ทุ่มเทกายและใจเรี่ยวแรง ถึงรัก
และพุทธศักราช 2565 ได้รับชั้นเหรียญจักรพรรดิมาลา
แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสร
รางวัลที่ภาคภูมิใจ 100,000 ครูดี ครูดีศรีน้ำพอง ข้อคิดในการปฏิบัติราชการ ความซื่อสัตย์เป็นเกราะกำบังในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ความซื่อสัตย์หมายถึงการยึดมั่นในความถูกต้อง โปร่งใส และไม่เอาเปรียบผู้อื่นในการทำงาน เมื่อเราซื่อสัตย์ ผู้ร่วมงานและผู้เกี่ยวข้องจะเกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจ จะทำให้การทำงานราบรื่น ความซื่อสัตย์ยังเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาจากการทุจริต หรือการกระทำที่ผิดศีลธรรม ผู้ที่ซื่อสัตย์ย่อมได้รับการยอมรับและสนับสนุน ส่งผลให้ก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ดังนั้น ความซื่อสัตย์จึงเปรียบเสมือนเกราะกำบังที่คุ้มครองให้การทำงานมั่นคงและยั่งยืน มุทิตา งานเกษียณเวียนมาถึง ทุกคนซึ้งในความดีไม่หนีหาย เลือดนักสู้แกร่งจริงยอดหญิงไทย โปรดจำไว้จักได้ใช่เอ่ยนาม ครูระเบียบจันทรังนั้นยังชี้ ยอดสตรีหญิงแกร่งแข็งแรงล้ำ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
จิตใจดีมีเมตตาพางดงาม จักน้อมนำทำเพื่อศิษย์ชีวิตคร
ทุกดวงได้เปูล่งประกาย
ถึงวันนี้ที่ต้องพรากจำจากท่าน
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
ตามวิถีราชการงานสวยหร
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ู 34 ปีการผลงานคร
โดย ไม่หวังูสิ่งใด
ให้ความรู้สร้างเด็กไทยในแผ่นดิน
ตอบแท น เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์